ที่ถูกมันไปน้องแสนเสียดายนั่งกอดมันไว้ สะเก็ดแก้วทิมแทง เก็บไว้ในใจจำได้เสมอ รักมากนะเออแต่มีคนแย่ง น้องยังเสียดายขนอได้ ยิ่งเป็นยามแรงยามฟ้าสีครามยิ่งที่เป็นยาม หัวใจอ่อนแอ เพราะหากอายหลายเลยอีกทางให้ หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอ ข้างเคยเขานั้น อยากเห็นอายอยากเสียเว้าให้ฟังแต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาคอยเป็นเพื่อนใจ หักสายคล้ายกันกับแก้วแตกแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงเสียงดีอายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตาย ก่อนนั่งใช้หาย ตาเมื่อมองฟ้า ขอบคุณรางวัลจากคุณแม่นะคะ เพราะหักอายหลายเลยเลี่ยงทางให้ หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอ ข้างเคยเขานั่งอยากเห็นอายอยากเสียเว้าให้ฟังแต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาคอยเป็นเพื่อนใจ หักสลายคล้ายกันกับแก้วแตกแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งนี้อายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตายก่อนนั่งใช้หาย ตาเมื่อมองฟ้า มอบพิเศษแด่อีกหนึ่งผลงานก่อนก่อนสิฟังลำเนาะพี่น้องเนาะ อันลงมากหัวเขาค่ะอาจารย์นักดนตรี มอบพิเศษแด่ทีมงานคณะเจ้าภาพนะคะ เฮ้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  ลงหากามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีบัวได้ฟังคำเว้ แล้วน้องอยากหัวอายว่าถอนตัวเธอสิบ่ ทัน อายหูว่านา ว่าน้องกะลงมักอายคือกันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่ออายนั้นสงสายตา มา อย่าเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าน้องมันสัวคนเขาสิเว้า ว่านอกใจผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวเพื่อเขียนเอาไว้ ย้อนว่าสองเฮานั้นก็ต่างมีคนอยู่ข้างกายจดหมายบางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงมักผัวเขา คันเมากะยานผัวเขาได้สุดยอด จำต้องเกินกินก่อนความเหงา บัดยามขึ้นห้อง คือสิดีใจ ยามผิดกับผัวหากอายมาปลอมได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดเมียอายเปลี่ยนไปห่างเลิกลาน้องก็ป้าผัวไปโสดขึ้นมา สิขาดอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสร้างอายเป็นพ่อห่างน้องก็สิเอา เรื่องอดีตสิบ่อายเว้ายินดีฮับเอาอายมา เป็นผัว หลงมักผัวเขา คันเว้ากะยานผัวเขาได้ยินสุดยอด จำต้องเกลือกินก่อนความเหงา ปัญญามขึ้นห้อง คือเสียดีใจ ยามผิดกับผัวหากอายมาปรอง ได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอกบอกกะเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดเมียอายตายไป ห่างเลิกลาน้องก็ป้าหัวได้โสดขึ้นมา เสียขาดอาสาบังแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสร้างอายเป็นพ่อน้องกะเสียว เรื่องอดีตสิบ่อายเว้ายินดีฮับเอา อายมาเป็นผัว มอบพิเศษแด่ผู้สาวปอพานนำเด้อ สุดสวยของเราด้านหน้าเวที ผู้สาวเก่าเคยอยู่สุพรรณแถบป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเดนเซอร์ด้านหน้าเวทีอานังเป็กเราเป็กเบียร์หาจะข้าวสกอนเด้อบันนี้เด้อ
นี่แหละอยู่กับหมอแค้นจะก่อนเด้อ ป๋าไปท้ายลูกกับผู้สาวก่อน
ผู้สาวเพิ่น โอโอเคได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะเพื่อนพ่อโอเคได้ค่ะอ่ะวันนี้เรียนเชิญคุณพี่หมอแคนหมอแคนสุพัฒน์เอวสารพัดเดา เออ เดาสุยางสุแนว เดาจนงวดอ่ะงวดตายควายลม อันยกแหลงแห่งหมาเนาะพี่น้องเนาะขอไหวอ่อนยอคู่สกรจังคอยอาศิภาพี่น้องเจ้าพี่น้องยาวต่อกันแล้วกันในยกหน้ายกในยกต่อไปกันแล้วกันค่ะ โอละนอ แล้วจังมาขอกราบไหว้คุณพระขอดิชาบาลามีคุณพระศรีอริยคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สากลละโลกจงมารนบาดาในคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้ม จงมาคุ้ม มาเลียมหมอลำ ใบ โอ ละนอ นอนวลนวล เอ๋ย โอ้ยสะอ่อนผู้บ่าวฝอนใส่แค้นเนาะ สาลาทุเดอมือสิบนิ้วโยกใส่เนื้อเสียนขอกราบเรียนคารวะมาสกันควันน้อมคอยคู่บาพร้อมติดตามน้ำซอยให้นามาช่วยผู้ขาลำทางแข่งขันมือนี้นั่นบ่ประมาทคุณทำโนราเสลำตามคงทานคงสอนไว้ถ้าไปใบบางขอขอพังแทนนูดบางที่พูดพลาดบางไปคำเมาลงเกินท่านผู้ฟังก็อย่าเอินห้องดาไว้ลายท่านราชคุณมุนในราชการเจ้าข้าทั้งกุลุงคุณป้าเอาอาขอ กาบบางทีเด้อบางทีมันหยาบซาเขาเมาแต่ละตอนกะยะสะเบาเดือดหอนระกนใจเย็นผู้น่ที่เป็นสถากรังเดียวกันนี่บางที่ฉันลำให้บ่ถึงใจก็แหบสังขารคนว่านี่เอาอย่างแท้แน่นอนหาลังเถื่อข้อห่อนกะลำมนสมใจหาลังมือเนี่ยก็ผิดพลาดไปในกับความคิดว่าบ้านจังหนึ่งเนี่ยกะราปานเหตุปานผีบ้านจังหนึ่งเนี่ยกะเดโลต้นซ้ำดอกมาหอลำมาออกเปิ้นลมเปิ้นตายเนี่ยจะแม่นสันได้เสียงมันแหบเหี่ยว ให้ใส่เอ้ยทางโคลำโคเกี่ยวกะยาเป่าแดกดันมือนี้ลำนำกันไปสองคนเขาโคเจ้าเนี่ยกะยาเป่าลัวเป็นหายเป็นหึนโหสาเลียงจะขึ้นซ้ำหังสอโซ สอโซเสียให้กินดอกเหล่าขายโอ้จะเบนจะกลับหมอแคนเมาเสเข่าป่า ก็สิสมใจเพิ่นละเนาะบัดนี้นะ โอ้ยผู้สาวจังได๋ก็บ่อยู่ในป่ากล้วยป่ามันอะไร
ทางขึ้นหมอลำอยู่นี่ <laughs> เราได้บ่นมาหา
สาธุเด้อปู่ย่าให้ซอยลูกซอยหลานอย่าให้เขาลูกหลานกันลำเอาเปรียบบางทีเขาหวังเหยียบเขายังเต็มเป่าบ่ต้องคิดนำเขาเอาไฟสายเด่นแน่ฝ่ายเฮานี่ที่แม่ยังอ่อนหลักการช่างเขาไหวอาจารย์นึกถึงพ่อแม่ให้มาเนามาแก่เรื่องใส่หลักใจคนปรตนาแต่ไปซ้ำอันมันแก่นว่าอันใดก็ให้แม่นถึกมับกับใจให้เราบ่หวังลำใส่ตามห้อยติดต่อสาธุเด้อคนพ่อละบิดามันดาพร้อมหลวงปู่หลวงตาคุณธรรมลำลืดลำลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดอันนี้มาวันนี้มาช่วยป้องกันเนี่ยเขาลองเขาใส่ย่ำเขาสอเขาไล่ความรู้ความมาอย่าได้ติดใจข้าสินท่านการก่อเขาทำยังยาพอเรื่องบาปเรื่องบุญถามเรื่องทุระคนเรื่องดีเรื่องใส่รู้กันไปต่อธรรมะบุญคนพระอาจารย์ไปบุญเชิญมากลุ่มเหลี่ยม ธรรมันดาหมอลำยกไข่ไหวออหลังจากพวกคุณพ่อคุณแม่เจ้าเงินแล้วก็รับนบท่านแนวกินแนวอยู่มาตอนรับขับสู่เยี่ยมนำสำรันหมอลำเริ่มจัดการเสริมกายตกแต่งพอเสร็จแล้วจะแจงโยกก่อย่อคู่ใครออกมาโดกขาดตกยังแน่เพียงพอแล้วหลับแม่โคกเบิดสวนจานไข่อ่อใส่ขันจุดเทนนประกอบนั่งคบเขาโนบนอบกระบายซ้ำที่เนื้อคนความดีละไปเบิดสู่ยาง คุณครูบากาสังละบิดามันดาพระพุทธ รักษาพระธรรมรักษาพระสังฆรักษาไว้เบิดตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ยอดเขาจากะวันให้วรนบันดาลนำสู่อยู่ทรงให้หัวคิดปวดบุงคิดได้ไว้ว่าพุทธนาถนำเทวดาคนทันยางวายไปเบิ่งสุยางเจ้าแม่ธรณีผู้ไม่คนความดีซื่อสัตย์ความโมเทิงเหตุน้ำให้กินพองคำดินให้อยู่กับแม่แม่ธรณีก็จะได้ง่ายนี่เราก็สนมาสวยยามผู้ขาสีไว้โยคอโยแขนขอให้ได้ตามแผนคู่บาสอนสั่งให้ละปัญญาไหลลังคือแม่คงคาย้ำโอดเอ่ยว่าใจเสียงดังฟังมวลประกอบเบิดทุกส่วนเดาที่เรียนมาหันละไปไหว้สันทั้งละผู้เป็นเจ้าภาพมือนี้ฉันขอกราบผู้เป็นนาประธานผู้ปัญญาในงานสัทธากาแก่พาพี่น้องพ่อแม่สั่งนำทำบุญละกะไปอุดหนุนจังหมอลำคู่โมแม่นหมอลำโมเขาเอิ้นลำก่อนได้ละกันละฝึกสอนเรียนมากักแนมเพื่อให้พวกพ่อแม่เจ้าภาพสัทธาไปเขาเลือกเอามาเสพมันมวนซืนญาติที่อยู่บ้านอื่นนะพี่น้องปองไปก็มีการเรียกลายคอยฟังตั้งท่าได้ยินแต่เขาซาว่าหมอลำดีได้ฟังเทอิลีสมใจตั้งไว้อย่าเฝ้าเด้อพ่อใหญ่อย่าเฝ้าเด้อแม่ใหญ่อย่าเฝ้าเขียวเฝ้าหินคือละว่าตั้งแต่เว้นคุกขักหลายอย่างหมอลำยังละกะสั่งละไปทำมันดาไฟเจ้าภาพสาทั้งตั้งแถมไข่เอาไว้หมอลำก่อนต้องใส่ไข่อสองไข่คือว่ายังกับใส่เลียนมาคนบอน สาวอ่อนผู้สาวด้านหน้าเวทีฟ้อนใส่เสียงลำเสียงแค้นเนาะอาบาเน่เว้าเรื่องหาไข่อ่อนแล้วหันอวยสวยกิ่งมาทางทีมงานคณะเจ้าภาพของเรา อาคุณแม่คนสวย เอาคุณพี่โอ้ยขอบคุณนะคะ เอาละยกแรกแหกมันเป็นหลักการธรรมดาเนาะคุณแม่เนาะขึ้นหันมาไม่ไหวอ่อนย่อคู่เป็นหลักการธรรมดา อามือนี่ถือว่าลูกสาวลาสิ